สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็จะมาแนะนำนะคะรถ อัลเมร่าปี 2022 รุ่นปรับอุปกรณ์ค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังกูนะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ มีรุ่น EL V แล้วก็ VL ค่ะ EL คือสี Gun Metallic V คือสี Storm White VL คือสี Black Star หรือที่เราเรียกกันว่าเทาดำขาวมุกแล้วก็ดำนั่นเองค่ะ มาในส่วนของเรื่องราคานะคะ ราคารถรุ่น EL นะคะอยู่ที่ 559,000 บาท ไม่ได้ปรับจากเดิมนะคะ รุ่น V ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทค่ะ และรุ่น VL อยู่ที่ 649,000 บาทค่ะ ดังนั้นรุ่น V กับ VL นะคะ ก็จะมีการปรับเพิ่มจากเดิม 10,000 บาทค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างนะคะ ว่าในรุ่นราคาเท่าไหร่กันบ้าง EL กับ V นะคะ ส่วนต่างจะอยู่ที่ 60,000 ส่วน V กับ VL ส่วนต่างจะอยู่ที่ 30,000 เดี๋ยวเรามาชม EL กับ V กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างค่ะ มาที่ด้านหน้าของรถก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟของรุ่น EL นะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนค่ะ รุ่น V นะคะ ไฟจะเป็น LED เป็นแบบ Signature Light ค่ะ ด้านข้างนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างของรุ่น EL นะคะ รุ่น EL จากเดิมนะคะ แต่ก่อนจะอยู่ตรงที่แก้มรถนะคะ แต่ปัจจุบันจะเหมือนรุ่น V เลย คืออยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วทั้งสองรุ่นนะคะ สามารถพับอัตโนมัติได้ทั้งคู่ค่ะในปี 2022 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรุ่น EL กันนะคะ เดินไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ <laughs> ไปเปิดค่ะ ด้านในนะคะรุ่น EL จะเป็นเบาะผ้านะคะ และมาตรวัดของเขานะคะ จะเป็นแบบอนาล็อก วิทยุของเขาจะรองรับบลูทูธนะคะ คือสามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายที่บนพวงมาลัยได้เลยค่ะ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual ที่เสียบ USB นะคะ จะมี 2 จุดด้วยกัน คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ จะไม่ได้มีตรงกล่องกลางนะคะ ลำโพงจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ จะเป็นหุ้มดำนะคะ แล้วก็ตรงเบ้ามือจับอะค่ะ แผงมือจับจะเป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แอร์แบ็กของเขาจะมีทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกู๊ดนะคะ จะพาไปชมภายในของรุ่น V กันบ้างค่ะ เดินไปคันสี Storm White กันเลยค่ะ รุ่น V นะคะกูจะทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็น LED แบบ Signature Light นะคะ แล้วก็เขาจะมีกล้องรอบทิศทาง กล้องรอบทิศทางนะคะ ก็คือด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ทั้งสองด้านที่อยู่ตรงใต้กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็สามารถพับอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกัน ไปเปิดด้านในกันเลยค่ะ ด้านในของรุ่น V ก็เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็มาตรวัดของเขาก็จะเป็นแบบดิจิตอลแบบ 3 มิติ จอจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ แต่ก่อนจะรองรับ iOS นะคะ แต่ปัจจุบันก็จะเพิ่ม Android Auto เข้ามาด้วยค่ะ แอร์ก็จะเป็นแบบดิจิตอล ที่เสียบ USB นะคะ จะมีเฉพาะด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไม่มีตรงกล่องกลางค่ะ และคอนโซลนะคะก็จะหุ้มหนังตัดด้วยสีเบจอ่อนๆค่ะ แล้วก็ตรงลำโพงนะคะจะมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน และแผงประตูนะคะที่จับของเขาจะเป็นโครเมียม และแอร์แบ็กนะคะจาก 2 จุดจะเพิ่มอีก 4 จุด ดังนั้นรวมเบ็ดเสร็จของรุ่น V จะอยู่ที่ 6 จุดนะคะ ในปี 2022 ค่ะ อันนี้ก็คือภายในของรุ่น EL กับ V แล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันบ้างค่ะว่ารุ่น V กับ VL ที่เขาต่างกัน 30,000 มีอะไรกันบ้างค่ะ มาที่ด้านหน้ารถก่อนเลยนะคะ ต้นนะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็น LED Signature Light ค่ะ แต่พิเศษสำหรับรุ่น VL นะคะ ไฟของเขาจะเป็นออโต้ ไฟออโต้อัตโนมัติของเขาคือยังไง คือเวลาที่เราเข้าในที่มืดหรือลงอุโมงค์ค่ะ ไฟเขาจะติดอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็รุ่น VL นะคะ เขาก็จะมีไฟตัดหมอก LED ที่มาจากทางโรงงานด้วยค่ะ สำหรับภายนอกก่อนค่ะ ก็คือภายนอกเขาจะมีระบบ blind spot นะคะ ระบบ blind spot เขาจะอยู่ตรงข้างกระจกมองข้างนะคะ เวลาที่รถนะคะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือมาเฉียดใกล้เรานะคะ เราจะรู้ได้ทันทีด้วยสัญญาณตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟส้มกระพริบและมีเสียงเตือนเบาๆค่ะ เดี๋ยวกุนะคะจะพาไปเปิดภายในของรุ่น VL กันค่ะ รุ่น VL นะคะ เบาะหนังของเขานะคะก็คือ Chloe Module นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บเทา เป็นเบาะหนังสะท้อนความร้อนที่มาจากทางโรงงานเลยนะคะ มาตรวัดของเขาก็จะเป็นแบบรุ่น V นะคะ คือแบบดิจิตอล3มิติ อ๋อเหมือนรุ่น V เหมือนกันค่ะ คือหน้าจอ 8 นิ้ว รองรับ iOS และ Android Auto แอร์ก็เป็นแบบดิจิตอล ที่เสียบ USB ของเขาจะมีทั้งหมด 3 ที่นะคะ คือมีด้านหน้า ด้านหลัง และตรงกล่องกลางค่ะ คอนโซลหน้าของเขานะคะ ก็จะหุ้มด้วยหนัง เป็นตัดด้วยสีเบจเทาอ่อนๆค่ะ ลำโพงมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน และแผงประตูก็จะเป็นที่จับโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกของเขาก็จะเป็นแบบไร้ขอบค่ะ ในรุ่น VL และที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะคะ จะเป็นแบบ Soft Touch แบบ Soft Touch คืออะไร คือเวลาที่เราจับอะค่ะ เราจะรู้สึกว่านุ่มขึ้นมาเลยนะคะสำหรับรุ่น VL แล้วก็ Airbag ของเขามีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันค่ะ อีกระบบหนึ่งนะคะสำหรับรุ่น VL คือ RCTA นะคะ RCTA คือระบบการเตือนเวลาที่เราถอยหลังนะคะ คือถ้าเกิดมีวัตถุที่ตัดผ่านอยู่ด้านหลังอะค่ะเขาก็จะมีไฟเตือนแล้วก็มีเสียงเตือนเบาๆด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 รุ่นในวันนี้ที่กูพามาชม ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ